สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้น้องกิ่งมีรถครอบครัวสไตล์ 7 ที่นั่งนะคะ ได้เรทผ่อนที่งบ 7,000 กว่าบาทมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกัน ใครที่มีแผนจะออกรถหรือว่าก่อนหน้านี้นะคะ ใครที่รอรถรุ่นนี้อยู่นะ รีบติดต่อมาเลยเพราะว่ามีเข้ามาให้แล้ว และเป็นรถมือเดียวสภาพสวยเลยค่ะ เลขไมล์เฉลี่ยการใช้งานต่อปีนะ แค่ 14,000 กิโลเท่านั้นเลย กับ Toyota Sienta 1.5 ตัว V ปี 17.18 นะคะคันนี้เลขไมล์เนี่ยใช้งานไปแค่ 100,000 กับอีก 1,000 กิโลเท่านั้นนะ ใครสนใจรีบโทรหาน้องกิ่งได้เลยค่ะที่เบอร์ 0820726152 เดี๋ยวน้องกิ่งพาดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆนะคะพี่ๆขาบอกเลยนะว่าคันนี้สวยจึ้งมากนะและเป็นสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายสุดๆเลย นี่คือรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ดูสภาพตัวรถนะ สวยๆ คมๆ สีไม่มีถลอกไม่มีรอยแตกหักแตกร้าว เรารับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีกลับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ กระจังหน้าเดิมแท้โรงงานเลยนะของ Sienta โมเดลปี 2017 นะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะ โคมไฟใสๆ สวยๆ ไม่มีละอองน้ำเข้า ไม่มีรอยแตกรอยร้าว แถมได้ไฟตัดหมอกมาให้แล้วคู่หน้านะคะ เราไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเลย เหลี่ยมสันด้านข้างตัวรถนะคะ ซุ้มล้อเนี่ยไม่มีรอยบุบนะ รวมถึงตัวช่องไฟเนี่ยไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยง้างรอยงอเลยนะคะ สวยๆ แบบนี้เลยนะ กับราคาตั้งขายเพียงแค่ 419,000 บาท รถเพิ่งเข้ามาวันนี้เองนะ รีบติดต่อมาถ้าใครอยากได้รุ่นนี้รถ 7 ที่นั่งเรทผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาทนะคะล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ เป็นแบบ two-tone อลลอย2สีให้แบบนี้เลยนะ ส่วนยางเนี่ยยางปี 2021 นะคะ สภาพดอกยางถ้าเสื่อมสภาพน้องกิ่งเปลี่ยนให้เลยค่ะ 4 เส้น ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเลยนะคะ ส่วนซุ้มล้อนะคะ ก็เป็นโช้คเดิมโรงงานเลยนะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อค่ะ โครงสร้างเนี่ยไม่มีรอยเปลี่ยนนะคะ หรือว่าไม่มีรอยแตกหักแตกร้าวเลย เรารับประกันโครงสร้างนะพี่นะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะ ตรวจพบตรวจเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนให้เลยนะคะ ส่วนด้านข้างของตัวรถก็ไม่มีรอยบุบรอยชนแทบจะไม่มีตำหนิริ้วรอยเลยคันนี้ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะ สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายค่ะ ประตูไม่มีตกร่องตกขอบนะ ให้ดูเหลี่ยมสันช่องไฟชัดๆ ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะคันนี้คิ้วกันสาดมีมาให้เช่นเดียวกันนะ หูกระจกปรับพับแบบออโต้นะคะ เป็นแบบระบบไฟฟ้าให้นะ ตัวไฟเลี้ยวก็อยู่ติดกับตัวกระจกมองข้างแบบนี้เลย สีไม่มีรอยถลอกนะคะ สีเดิมโรงงานเลยนะคันนี้รถบ้านมือเดียวเลยนะคะ เราเพิ่งประมูลเข้ามาได้นะ กระจกนะคะ บานเดิมโรงงานโค้ดโตโยต้าเห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยเปลี่ยนไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลย มีแค่คราบดินคราบฝุ่นตามการใช้งานแค่นั้นเลยค่ะคันนี้ แล้วดูภายในนะคะ ภายในสวยมาก นี่คือสเปคของรุ่นท็อปเลยนะ 1.5 ตัว V เครื่อง 1,500 ใช้เบนซินล้วนเลยนะคะ เบาะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดส้มนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นเฉพาะรุ่น V เลยนะ ที่จะได้เป็นเบาะแบบนี้นะ รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวเอาไปคลีนทำความสะอาดให้ สภาพรถใหม่สวยมากคันนี้ กับราคา 419,000 บาทนะ เรทผ่อนฟรีดาวน์คันนี้อยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเลยค่ะ นะคอนโซลด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยแตก สีดำไม่มีหม่นไม่มีหมองนะคะ จอทัชสกรีนของเดิม Toyota ติดรถเลยนะ รุ่นนี้เขามีจอทัชสกรีนมาให้เชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อกับกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ แถมได้เป็นแอร์แบบออโต้ให้แล้ว แผ่น tag ในการเข้าศูนย์เช็คระยะมีมาให้ค่ะคันนี้นะ ตรวจเช็คได้เลย มาดูในเหลี่ยมสันโครงสร้างกันบ้างนะคะ ขอบประตูนะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับค่ะ รอยเม็ดอาร์คชัดเจนหมดนะ เผื่อใครอยากจะเข้ามาดูรถจริงที่ร้านติดต่อหาน้องกิ่งที่เบอร์ 0820726152 น้องกิ่งยินดีให้บริการนะคะ รถอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์ 46 ประตูด้านข้างเนี่ยแผงขอบประตูเขาจะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีส้มนะ ก็คือจะเป็นสเปคตรงรุ่นเลย ส่วนยางขอบประตูก็ไม่มีรอยถลอกค่ะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลย สภาพสวยสภาพใหม่มากคันนี้ นี่คือรถยังไม่ได้ล้างนะพี่ๆ ถ้าได้เห็นรถในสภาพนี้นะคะ ก็จะดีอย่างตรงที่ว่าเราได้เห็นสภาพแรกเข้าของรถจริง ๆ เลยนะคะ ที่ยังไม่ได้คลีนยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ ประมาณนี้เลยนะและที่สำคัญนะคะ ตัวท็อปนะเขาเป็นประตูสไลด์2ฝั่งเลยนะ อันนี้กดเปิดสไลด์ได้เลย กดจากที่ด้านหน้าหรือว่าจะกดที่ประตูหรือกดจากรีโมทก็ได้นะคะ ใช้ได้ถึง 3 ฟังก์ชันเลย นะเผื่อบ้านไหนมีผู้สูงอายุหรือว่ามีเด็กเล็กเด็กน้อยนะคะ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งที่เรทผ่อนประหยัดงบสุดๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครสนใจซื้อสด เดี๋ยวน้องกิ่งดูแลให้นะคะ เดี๋ยวคุยเงื่อนไขแล้วก็ส่วนลดสุดพิเศษให้เลย รางประตูสไลด์นะคะ ไม่มีผิดรูปนะ สภาพสวยๆเดิมๆค่ะ หัวน็อตประตูไม่มีรอยแกะรอยถอด ส่วนยางต่างๆ ก็ไม่มีถลอกฉีกขาดเช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือจะเป็นสติกเกอร์โรงงานยังติดอยู่เลยคุณพี่ขานะคะ รถเดิมทั้งคันเลยคันนี้ แล้วรางประตูสไลด์ก็ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยว สวยๆเดิมๆแบบนี้กับราคา 419,000 บาทคุ้มมากเลยนะ ถ้าใครที่ได้ไปนะคะ เนี่ยพื้นที่ด้านในนะคะ แถวกลางก็ไม่แคบนะ มีพื้นที่ให้กว้างๆเลย มีแผ่นพยารองให้นะคะ เดี๋ยวเอามาใส่ให้นะ เนี่ยไม่มีรอยถลอกเลยนะ เบาะสภาพสวยๆตึงๆนะคะ มีหัวหมอนให้ทุกที่นั่ง แถมมีเข็มขัดนิรภัยมาให้ด้วย Toyota Sienta 1.5 ตัว V นะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ปี 17.18 นะคะ ต่อกันที่ด้านท้ายของคันนี้นะคะ สภาพตัวท้ายก็ไม่มีรอยบุบรอยชนนะ สติกเกอร์ยังไม่มีการแกะเลยนะคะ เนี่ยรถที่เพิ่งเข้ามาจริงๆ ยังไม่ได้ล้างปรับสภาพเลย ตัวไฟท้ายนะคะ ไม่มีรอยแตกร้าวนะให้ดูใกล้ๆ สวยมากคันนี้ ใครเห็นคลิปนี้แล้วรีบโทรหาน้องกิ่งเลยนะ ก่อนที่รถจะติดจอง เพราะว่าสเปคนี้มีคันเดียวในร้านเลยนะเป็นรุ่น 1.5 ตัว V ค่ะ มีกล้องถอยมาให้นะคะ มีกล้องถอยมาให้เชื่อมต่อกับตัวจอด้านในเลย อ่ะ อันนี้ก็เบาะแถวหลังไม่ได้หายไปไหนนะคะ รุ่นนี้เขาเป็นเฉพาะรุ่นเลยนะ ถ้าเวลาพับเบาะเบาะจะเข้าไปซ่อนอยู่ตรงใต้แถวกลางให้แบบนี้นะ เอาไว้วางของสัมภาระพื้นที่จะกว้างมากๆเลยนะหลังคาสูงโปร่งโล่งสบายค่ะ สภาพตัวพรมด้านบนไม่มีรอยน้ำรั่วน้ำซึมไม่มีน้ำเข้าเลยนะคะ ยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาด สวยมากเดิมมากคันนี้อ่านท้องกิ่งซูมให้ดูใกล้ๆ หัวน็อตรอยเม็ดอาร์คไม่มีผิดรูป สวยเดิมเลยคันนี้ รอยเม็ดอาร์คนะคะ ชัดเจนทุกจุดนะ ไฟท้ายของเดิมโรงงานค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการถอดเลย ถาดรองท้ายผ้ายางมีมาให้ค่ะ เป็นของ Sienta เฉพาะรุ่นเลยนะคะ เบาะแถวด้านหลังก็จะเป็นสเปคเดียวกันนะคะ สีเดียวกันดำตัดส้มนะ เพราะรุ่นนี้เป็นตัวท็อปค่ะ ไม่ได้มีเข้ามาให้บ่อยๆนะ ใครที่กำลังมองหาอยู่อยากได้รถครอบครัว 7 ที่นั่ง ในงบเรทผ่อนที่จำกัดนะคะ หรืออยากได้เรทผ่อนไม่เกินหมื่นแนะนำเลยค่ะ ถ้าตรวจพบตรวจเจอว่ารถพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ รับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะ เนี่ยประตูสไลด์2ฝั่งเหมือนกันนะคะ มีตัวล็อกเด็กให้นะ ประตูสไลด์ไฟฟ้าเลย สภาพตัวเบาะทุกมุมไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยขาดเลย สนใจจะ add ไลน์มาก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 0820726152 นะ หรือโทรมาก็ได้ ก่อนหน้านี้มีพี่ๆถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ แต่ว่าคันที่ดูรีวิวไว้ก่อนหน้านี้รถมันติดจองไปแล้วนะคะ ตอนนี้เติมสต็อกให้แล้วค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction นะสองฝั่งนะคะ ตัวที่ปรับ control นะคะสำหรับตัวประตูสไลด์เนี่ยเราสามารถกดจากตรงนี้ได้เลยซ้ายขวานะคะ และเป็นปุ่ม Engine Start ให้ด้วย กระจกปรับออโต้4บานค่ะ มี central lock ให้นะคะ สมบูรณ์สวยงามทุกจุดเลยคันนี้ สวยเดิมรับประกันเลขไมล์แค่ 101,000 กิโลเท่านั้น รถปี 17.18 นะคะ เรทผ่อนฟรีดาวน์แค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์อัพยอดจัดได้แบบสูงสุดสุดเพดานเลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ มีสุดพิเศษให้ก็แค่อยู่ประมาณ 2 บาทกว่านะคะ อันนี้ก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาก่อนได้เลย มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยนะ เผื่อใครไม่สะดวกเดินทางเข้ามาดูรถ หรืออยากจะมาดูรถก็โทรหาน้องกิ่งได้เลยค่ะ เพราะว่าน้องกิ่งอยู่ประจำที่ร้านเพชรยนต์ทุกวันเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะสำหรับ Toyota Sienta 1.5V ปี 17.18 คันนี้ ราคาตั้งขาย 419,000 บาทค่ะ รีบติดต่อเข้ามาก่อนรถจะติดจองนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ